นะ ห้าง Paseo Town นะครับที่ให้โอกาสผมได้มาเจอทุกคนอีกครั้งนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับขอเสียงให้ตบมือกับห้าง Paseo Town หน่อยครับผม งานหน้าเราคงได้เจอกันอีกนะครับ ผมเห็นน้องๆครับที่แบบมายืนผมดูผมนะครับก็เหมือนตอน สมัยเด็กๆนะที่ผมก็ชอบดูศิลปินที่มาตาม แถวใกล้ๆบ้านเราอย่างเงี้ยครับ ก็ เข้าใจนะครับว่าน้องๆก็ คงคิดว่า มันพี่ทำไมเท่จังเลยอะไรอย่างนี้ ไม่โมละ อย่าบอกว่ามาถึงตรงนี้ ก็ต้อง ผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ก็เจออุปสรรคหลายอย่างนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็มี ทั้งครอบครัวผมแล้วก็แฟนคลับนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ อยากบอกว่าผมอ่านทุกข้อความใน ไม่ว่าจะเป็นใน Instagram ใน Facebook หรือว่า Twitter นะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณมากๆครับผม